จากกิจกรรมต่างๆที่เห็นเมื่อครู่นี้แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่านี่เป็นกิจกรรมที่มาจากคนที่อยู่ภายในเรือนจำซึ่งคนภายนอกส่วนใหญ่ต่างมองภาพของเรือนจำว่าบรรดาผู้ต้องขังอยู่กันอย่างแออัดไม่มีอะไรทำทำได้เพียงประคับประคองชีวิตให้ผ่านพ้นไปในแต่ละวัน แต่เพียงก้าวแรกที่ย่างเข้าสู่แดนหญิงของเรือนจำจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีเนื้อที่เพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ดหก ตารางเมตรและขณะนี้มีจำนวนผู้ต้องขังหญิงมากถึง สามร้อยสิบห้า คน หากแต่ตามมาตรฐานของการรองรับจำนวนผู้ต้องขังสามารถรองรับได้เพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน หากแต่ที่นี่ที่มีพื้นที่นอนต่อคนเพียงแค่หนึ่งแผ่นกระเบื้องเท่านั้นกลับกลายเป็นพื้นที่ที่เปี่ยมไปด้วยกำลังใจเพราะกิจกรรมต่างๆที่เกิดจากการควบคุมรักพิทักษ์ด้วยใจเช่นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ต้องขังหญิงด้วยกิจกรรมยาเก้าเม็ดของหมอเขียวใจเพชรกล้าจน ซึ่งได้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีในด้านสุขภาพดังที่เคยทดลองดำเนินการกับผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำกลางนครพนมมาแล้วเป็นการสร้างภูมิสำหรับปกป้องกายจากโรคภัยและมากกว่านั้นคือภูมิสำหรับปกป้องใจเป็นสิ่งที่ทีมงานแพทย์วิถีธรรมได้นำเข้ามาทดลองทำณเรือนจำแห่งนี้ด้วย
ถ้าสังคมเมืองอย่างภูเก็ตเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเมืองในลักษณะความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นสิ่งยั่วย้อมมอมเมาแสงสีเสียงต่างๆนะมันเยอะกว่า เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือเนี่ยจึงถ้าพูดไปยากกว่านะกำลังจิตไม่เข้มแข็งอ่ะคนแต่แต่มีปัญญาทางโลกเยอะฉลาดแต่กำลังจิตไม่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาช่วยเขาเนี่ยจึงต้องทั้ง ทั้งให้ปัญญาที่มันชัดเจนต้องมีทั้งพลังหมู่กลุ่มช่วย พระพุทธเจ้าตรัสว่ามิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพ้นทุกข์ต้องเป็นพลังหมู่กลุ่มกับปัญญาที่คม แล้วก็วิถีชีวิตที่ถูกต้อง นะครับเรียกว่าต้องฝึกกันอย่างอย่างหนักเลยเหมือนกัน
นอกจากต้องการให้ผู้ต้องขังหญิงมีสุขภาพจิตที่ดี สุขภาพกายที่แข็งแรงแล้ว ทีมงานวิถีธรรมยังสอดแทรกแนวคิดเรื่องจิตเมตตา เพื่อแผ่ความห่วงใยไปถึงคนภายนอกอีกด้วย กอบกับพื้นฐานของประชาชนในจังหวัดภูเก็ตที่เป็นคนใจบุญ ดังจะเห็นได้จากการจัดเทศกาลกินเจอย่างยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีจึงจัดกิจกรรมให้ผู้ต้องขังที่มีจิตอาสาทำอาหารมังสวิรัติและน้ำดื่มสุขภาพ เช่น น้ำเต้าหู้ น้ำผักผลไม้ แจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปเดือนละหนึ่งครั้ง บริเวณด้านหน้าเรือนจำภูเก็ตจึงกลายเป็นลานทานใจ นอกจากการสร้างลานทานใจที่พยายามเชื่อมโยงเรือนจำกับโลกภายนอกแล้ว ยังเป็นความพยายามทำให้สังคมเรือนจำกับสังคมภายนอกแนบแน่นเป็นเนื้อเดียวกันให้มากที่สุด อันเนื่องมาจากพระปณิธานในพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และตามแนวทางของ Inspire Model ในการจัดการปัญหาอาชญากรรมและปัญหายาเสพติดแล้ว ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่สะท้อนถึงการพยายามที่จะเชื่อมโยงโลกภายในกับโลกภายนอกเรือนจำแล้ว ยังเป็นความพยายามที่จะทำให้สังคมเรือนจำกับสังคมภายนอกมีความใกล้ชิดกันให้มากขึ้นเท่าที่จะเป็นไปได้ การนวดแผนโบราณซึ่งก็เหมือนกับเพื่อนๆในโครงการนวดอีกหลายๆคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานการนวดเป็นอาชีพมาก่อน แต่ที่พวกเธอตัดสินใจเข้าอบรมก็เพื่อต้องการเป็นคนใหม่ที่สามารถหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ และอาชีพนวดก็สร้างรายได้ให้กับพวกเธอได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญทำให้พวกเธอได้มีอิสระสามารถพ้นออกมาจากกำแพงเรือนจำทำงานสุจริตเฉกเช่นคนทั่วไป
ตอนนี้ข้างนอกเขานิยมที่จะนวดกันเยอะ ถ้าเกิดหนูออกไป เพราะว่าอีกไม่นานหนูก็พ้นโทษแล้วค่ะ หนูก็จะออกไป ติดต่อทางโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำรายได้ให้หนูเลี้ยงครอบครัวได้ ถ้าเกิดเรามีวิชาติดตัว ไม่ว่าจะ วิชาชีพอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะนวดหรือเสริมสวยหรือจะอะไรก็ตามค่ะ
เมื่อพูดถึงการออกมาทำงานภายนอกเรือนจำ อีกกิจกรรมหนึ่งที่จะสนับสนุนให้เกิดขึ้นก็คือพี่เลี้ยงเด็กที่เป็นจิตอาสาของผู้ต้องขังหญิง เนื่องด้วยภายในรั้วเรือนจำจังหวัดภูเก็ต มีสถานรับเลี้ยงเด็กชื่อว่าบ้านลุงพิทักษ์ รับเลี้ยงเด็กจากครอบครัวลำบากยากจนที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งขวบหกเดือนเป็นต้นไป โดยให้เดินทางเหมือนมาโรงเรียนทุกวัน เช้าไป เย็นกลับ ซึ่งผู้ปกครองสามารถนำบุตรหลานมาฝากเลี้ยงได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และเรือนจำแห่งนี้ก็ได้นำเด็กติดผู้ต้องขังมาเลี้ยงรวมกับเด็กทั่วไปด้วย อันทำให้ผู้ต้องขังหญิง เด็กติดผู้ต้องขังมีความแนบแน่นไม่แปลกแยกกับสังคม และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
พออยู่ข้างนอกมีลูกคนนึงอะค่ะ พอเพื่อนคลอดลูกก็เลยอยากช่วย เพราะว่าเห็นว่าน้องเขาอาบน้ำลูกไม่เป็นอะค่ะ ก็ถ้าแม่เขาซักผ้าก็ช่วยเลี้ยงตอนเขายังไม่หลับอะค่ะ แล้วก็บางทีถ้าเขาร้องก็เอาเขานอน
ก็เห็นแม่เขาไม่ค่อยว่างแล้วอีกอย่างหนึ่งรักเด็กอยู่แล้วค่ะ ก็เลยมาช่วยดู หนูรู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่าเต็มใจที่ได้เข้ามาเลี้ยงเด็ก เหมือนกับว่าได้เลี้ยงหลานของตัวเองอะค่ะ
น้องที่ถ้าโตขึ้นไปเราก็จะส่งไปบ้านลุงพิทักษ์เช้าไปเย็นกลับนะคะก็จะรับสำหรับ คนที่ด้อยโอกาสอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เด็กติดผู้ต้องขังไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเขาก็มูลนิธิออกให้ทั้งหมด
เรือนจำจังหวัดภูเก็ตมีการอบรมเป็นพี่เลี้ยงเด็กดำเนินการโดยบ้านลุงพิทักษ์และวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยที่จะมาให้ความรู้และฝึกปฏิบัติอันถือเป็นการสร้างอาชีพและการสร้างบุญให้กับผู้ต้องขังเพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่ง เมื่อพูดถึงการออกมาภายนอกไม่เฉพาะแต่ผู้ต้องขังหญิงที่มีฝีมือเท่านั้นผู้ต้องขังชายที่มีฝีมือในการชงกาแฟก็ได้ออกมาดูแลกิจการร้านกาแฟของเรือนจำอีกด้วยซึ่งที่นี่จะให้บริการแก่ญาติที่มาเยี่ยมและลูกค้าทั่วไปเรื่องรสชาติก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะพี่ๆเขาปรุงด้วยความเอาใจใส่และใส่ความรักเข้าไปในกาแฟ
มีคนที่ทำอยู่แล้วที่เป็นอยู่แล้วครับคนเก่าแล้วก็สอนเราอาทิตย์หนึ่งก็มาเป็น ต่อไปก็น่าจะไปทำอาชีพต่อถ้าไม่ทุนผมก็อยากจะเปิดร้านนะครับ
ที่นี่ถูกกว่าแถมยังอร่อยกว่าด้วย
ข้างในถูกกว่ามากนะครับ ถ้าเขา ออกไปสามารถเปิดร้านกาแฟได้เลยครับ ครับผม รสชาติดีมาก
เมืองภูเก็ตเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวฝรั่งก็เยอะแล้วก็นักท่องเที่ยวแล้วก็ชอบพิซซ่าเค้กเบเกอรี่ได้ด้วยกาแฟเราเลยคิดว่าน่าจะลองทำอย่างนี้ดีกว่าค่ะ น่าจะเอาไปทำเป็นอาชีพติดตัวไปค่ะเวลาที่เราออกไป
ผู้ขังที่มีสื่อรักมีความรัก ถูกจำคุกมาทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิง ก็หาโอกาสให้เขาได้พบกันนะ มีอะไรเป็นสื่อกลางบ้างเราฝึกวิชาชีพผู้ขังหญิงทำเค้กทำเบเกอรี่ก็เราเปิดโอกาสให้เขาไปมอบกัน ผู้ขังหญิงทำไปมอบให้ผู้ขังชายหรือผู้ขังชายสั่งซื้อให้ผู้ขังหญิงทำแล้วก็มอบให้กันด้านจิตใจสำคัญที่สุด ต่างคนต่างมีความหวังมีโอกาสที่จะได้พบกันอีกถ้ามากระทำผิดวินัยภายในเรือนจำก็เราก็ต้องตัดโอกาสนั้นก็กลายเป็นเหมือนคล้ายๆลงโทษไกลๆ
และในขณะเดียวกันผู้ต้องขังหญิงได้ทำเบเกอรี่ส่งออกมาจำหน่ายที่ร้านด้วย ถึงแม้ว่าคนทำเบเกอรี่ไม่ได้ออกมาขายขนมด้วยตนเอง แต่ก็ได้ใส่ใจใส่ความรักผ่านทางรสชาติของขนมเช่นเดียวกัน
การสื่อสารที่บอกให้รู้ว่า ยังเป็นกำลังใจให้อยู่นะยังอยู่ยังคอยยังห่วงใย ค่ะ ก็อยากให้เขาได้ทานจะได้มีกำลังใจขึ้น
ส่วนมากมันจะเป็นจดหมายการ์ดอะไรเงี้ย ก็ไม่คิดว่าจะได้รับเค้ก รู้สึกดีรู้สึกมีกำลังใจ เพิ่งมารู้จักกันในนี้ครับได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนที่ว่าดีคนที่เข้าใจเรามันก็ดีเราจะได้ออกไปใช้ชีวิตร่วมกันวันหลุดอะไรเงี้ย
เคยรู้จักกันข้างนอกแล้วก็คบกันแล้วก็เขาเข้ามาก่อน ก็เลยมาสานสัมพันธ์ต่อ มันเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งของเราอะค่ะนอกจากจดหมายแล้วเราก็ได้ส่งมาอย่างนี้ด้วยมันก็
มันมีกำลังใจมากขึ้นนะคะมันทำให้เราแบบเป็นแรงผลักดันให้เราผ่านไปให้ได้อะค่ะ
ตอนวาเลนไทน์ส่งเค้กเขาเท่าไหร่อะ ฮะ
สามปอนด์
สิบสามปอนด์ทำไมส่งมาเยอะขนาดนั้นอะ
รักมาก มันเป็นมากกว่ารัก
ทุกข์ค่ะก็ไม่เคยเข้ามาอยู่ในนี้อะค่ะ กลัวจะอยู่ไม่ได้อะค่ะแต่ว่ายิ่งอยู่ไปก็ปรับสภาพความเป็นอยู่อะค่ะ พอมีโครงการก็ช่วยหลายๆอย่างอะค่ะ เออมันมันช่วยปรับสภาพจิตใจเราให้ดีขึ้นค่ะอยากให้กำลังใจเขา อยากให้เขาสู้ๆอะค่ะ
มันช่วยได้เยอะคือโอกาสที่จะเจอกันมันมีโอกาสน้อยมากครับ ถ้าว่าเราได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆเราสามารถได้คุยกันมีกำลังใจให้กันและกันได้ครับสามารถอยู่ในนี้ได้อีกนานนะ
บอกกับน้องเขาว่า เราก็ต้องอดทนไว้แล้วน้องเขาก็ชวนผมว่า ถ้าเราได้ออกไปพร้อมกันอะไรเงี้ยอาจจะได้อยู่ด้วยกันก็ว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วครับ
นี่คือพื้นที่ในการสร้างสรรค์ขนมเบเกอรี่เหล่านี้ รวมทั้งเป็นพื้นที่ซึ่งต้องใช้ชีวิตอาศัยอยู่ตลอดเวลา เป็นแรมเดือน เป็นแรมปี แม้ว่าในเชิงพื้นที่จะดูแออัดคับแคบ และต้องอยู่กันอย่างหนาแน่น แต่หากพิจารณาในเชิงจิตใจแล้ว ผู้ต้องขังสามารถอยู่ร่วมกันอย่างพี่ อย่างน้อง ผู้คุมมีความเมตตา พื้นที่แห่งนี้จึงชี้ให้เห็นชัดเจน และยืนยันความหมายของสำนวนไทยที่ว่า คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก
ทำคิดแต่ว่าเราอยู่ในในเนี้ยทำทำให้มันผ่านพ้นไปวัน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 หนึ่งทำแต่สิ่งดีๆอะค่ะ แต่ก็ทำเรื่อยๆเลยค่ะทำทั้งวันทำจนเข้าห้องนอนค่ะ คนอื่นทำไม่ได้ แต่เราก็คิดว่า เออ เราคนหนึ่งที่เราทำได้ ถึงมันจะไม่สุขร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็แบ่งเบาความทุกข์ได้มั่ง
ความเจริญของสังคมเมือง เช่น เมืองภูเก็ตที่เจริญเติบโตขึ้นในทุกๆด้าน ในฐานะเมืองแห่งการท่องเที่ยวถูกเรียกว่าไข่มุกแห่งอันดามัน ทำให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนทางเศรษฐกิจจำนวนมหาศาล เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆ แน่นอนว่าความเจริญก็ไม่ได้มีเพียงมิติของความเฟื่องฟูทางเศรษฐกิจเพียงด้านเดียว แต่ยังมีมิติปัญหาของสังคมเกิดขึ้นพร้อมๆกันด้วย ได้แก่ปัญหาอาชญากรรม ปัญหายาเสพติดก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่ด้วยพระบารมีในพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาที่ทรงเสด็จมาเปิดโครงการกำลังใจ เปรียบเสมือนเป็นวัคซีนป้องกันโรคภัยจากอาชญากรรม ป้องกันโรคภัยจากยาเสพติดได้เป็นอย่างดี
พระองค์ท่านจะมาให้กำลังใจผู้ต้องขัง และอยากมาเห็นสภาพความแออัดจริงๆก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือนะครับมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นเสนอตัวขึ้นมาต่างๆนานานะครับเช่นจัดกิจกรรมต่างๆก็รอคอยรอคอยอย่างมากก็เป็นการภาคภูมิใจเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตหนึ่ง ได้ถวายงานใกล้ชิดพระองค์ท่านเป็นประวัติศาสตร์ของเรือนจำจังหวัดภูเก็ตนะ
คนเราทำผิด แต่พระองค์ท่านก็ยัง